เอาตัวนี้ลงล่าง
นี่นี่นี่
แล้วตรงนี้นะอันนี้เหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิม
ชัดเจนเกิน
นะ อ๋อเหงื่อออกเลยพี่น้อง
เอ้า มันต้องอย่างนี้ดิ นี่ไงทางนี้ต้องอย่างนี้เพราะว่าทางนี้มันอยู่นี่แล้ว
อ๋อรู้แล้วนี่มาจากไหน
เดี๋ยวตัวนี้ลงก่อน
อืม
ข้างหน้า
ใช่ตัวนี้ต้องมาอย่างนี้เออ
แต่ทีนี้ป้าให้เปลี่ยนอยากเปลี่ยน
อืม นู่นไงทางนู้นต่อนู่น
ไม้พาเล เอาไปไหนอ่ะเอามารองขวดน้ำปลาร้าตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ตรงนี้มันมีรอยแหว่งเนาะพ่อเนาะอีกนิดหนึ่งไหม อ่ะโอเคโอเค นี่นี่เนี่ย ยกไม่ได้หนัก
สามหามเลยพี่น้อง
มา เดี๋ยวค่อยจะยกกับพ่อแล้วก็ตาด้านคนยืนชมข้างล่าง
ผู้ใดผู้ใดแข็งแรงผู้ใดบ่แข็งแรงพุ่งโอ้ยยกทีสองขา
โอ้ ยอด
ยอดเลย
แท้ นี่เรียกว่าของแท้ แต่งานนี้พ่อมียาแก้ปวดไหมครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะปอกปอกเศร้าจุดปุด
เก็บไว้ตรงไหนทำไม
ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็ต้องทำใจ
อะไรเนี่ย
เก็บไว้ตรงไหน
อายุ
ใบไม้มันมาตอนกองนี้ ตอนที่เก็บในโกดังไม่มีใบไม้ที่ที่มันมีคือเรามากองไว้นี่ไง โอ้ครับผม อืมไม่แล้วใบประดู่
ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วง ถ้าเงินหล่นลงมาจากฟ้าแบบนี้ก็ดีนะเราก็ได้เก็บทั้งวันนะ
เก็บทันไม่ด่าบ่เนาะบัดนี้
โอ้ยคอยตื่นแต่ตีสี่ตีห้าแล้วก็เก็บ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ยันเก็บบ่ทันแม่ด่าอยู่
เอาเข้ามา เกียร์
เอายาวแห้งว่าทางนั้น
มีท่านใดลืมกดไลค์นะครับ
ถ้าบ่ยาวหลายคือก็ทางนี้เนี่ยนะ
เราจะชมคลิป หรือไลฟ์สด
พื้นที่ตอน
หรือว่าย้อนหลัง โอ้อันนี้สามสามขาเลยนะใครจะยกไหวเนี่ย
เอาสามขาเลยนะ
สามขาเลยนะ
นู้นยี่สี่ขา
ฮะ
ทางนู้นยี่สี่ขา
โอ้ย
พ่อเย็นพ่อเย็น
นี่ละสี่ขาเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดีนะขาห้าไว้แล้วนี่
นี่ไปไหนฮะ
เขาไปห้าเนี่ย
ต้องต้องต้องไปมาดึงมาดึง
ใครใครใคร
เฮ้ย
ไปลุ้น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 
ได้ยังได้ยัง
เอาเด้อเตรียมเด้อเตรียมเด้อ
ยัง เอา
หนึ่งสองสาม เร็วเร็ว
เดี๋ยว
เย็บ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค
เออ
พอแล้วพ่อพอแล้ว
แล้วก็ยอมนั่งข้างเลยนะ
แล้วมันเยอะไหมเนี่ย
แล้วมันเยอะมากเลย
แรงยกไม่มีแล้วต้องเสียงข่มไว้ก่อน
เอาต้องต้องเดียวก็ได้เอา
ยังไม่จบอีกทางนี้เนี่ย
ไม่ขึ้นอ่ะ
มันไม่ใช่มันเบี้ยวแล้ว
มามา มาอีกขาหนึงเนี่ย
มันเบี้ยวแล้วเนี่ย
ลุงพันธุ์ตลกอีกอะ
จ้า
เดี๋ยวมือย่างมาตรงเนอะ
เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อน เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน
อ่านเขาไหม
อ่านคอมเมนต์
เอออ่านคอมเมนต์ก่อน
เดี๋ยวอ่านก็ได้
ให้แม่ดาไลฟ์สด เย็บรอยต่อได้ทั้งคืนเลย
พี่จะเข้ามาไหมล่ะ สติกเกอร์มีไหมถ้ามีสติกเกอร์ยัดวาง
เฮ้ย
เดี๋ยว
เลย
โอ้ยันว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนนี้ตาแกจะหลับแล้วแกเย็บไม่ไหวหรอก อย่าอย่าอย่าไปบังคับแกเลย
ไม่ไหวแล้วเย็บไม่ไหวแล้วเขาบอกติ๊กเกอร์
บอกพี่เกอร์ตากลางคืน
ไม่เป็นไรเขาบอกว่าหลับแล้วเย็บได้เคยทำมาแล้ว
เออ
เออถ้างั้นก็จะขอเป็นกำลังใจป้าดาด้าเนอะเสร็จแล้ว
เรียนเชิญ
คุณล่วงหน้าจ้า
โอ้ย
มาดาม
พี่เสือ
นิตยา นั่งแท่นประธานพิธ
มา กลับีมา
เรียนเชิญมาดามสุวิมล
เอา
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
นั่งเสนอหน้าในพิธี
นั่งนั่งเสนอหน้ากัน
เรียนเชิญมาดามสุดใจ
ฮะ
ย้ายตูดไปนั่งในพิธีครับไปสิ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพากรนะคะ
ย้ายตูนไปนั่งไหนพี่พี
เออ ย้ายตูดไปนั่งในพิธี
ปวดขามากเลยนะคะ
ตรงตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมนี่
เร็ว
ออมออมแรงไว้เอาออมแรงไว้เดี๋ยวจะไปคุยกับเอฟ
อ้าว
ซี
อ้าวอ้าว
เออไปเลยไม่รู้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 เลย
ไม่รู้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 
คนที่จะมานั่งตรงนี้เขาบริจาคเยอะนะ
เออ
บอก
อ่า
พูดเท่าไหร่นะปุ๊
ถามเอฟ ซี ดูสิ
กี่ล้าน
ถูกต้องไหมครับ ใครมานั่งตรงนี้ต้องบริจาคเยอะๆเนาะ ต้องร่วมบุญเยอะๆใช่ไหม
ห้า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 
ถ้าใช่กดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม ถ้าใช่กดหนึ่งเนาะนะน่าเห็นไหมกดหนึ่งมาเป็นแถวแล้วเนี่ย เออ
เดี๋ยวใครมาใครนั่งเก้าอี้เนี้ยต้องบริจาคเยอะหน่อย
เอาห้าหลักทั้งนั้นแหละมานั่งตรงนี้น่ะ
เออ ห้าหลักทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เยอะเท่าไหร่ยังไม่บอกนะ
ฮะ
ยังไม่บอกเยอะเท่าไหร่ยังไม่บอก
เออไม่ร่วมบุญเยอะ เนี่ยถ้านั่งตรงนี้ร่วมบุญเยอะโดยเฉพาะคุณจันเพ็งเนี่ย
เออ ใช่
นั่นแหละยังไม่บอกค่ะ
อืม
อ๋อยังไม่บอก
อืม
ถ้าไม่มีเงินก็เป็นวัวสามตัวก็ได้
ฮะอุ้ยยังมีสองแม่ลูกอยู่นะ
<laughs>
โอ้ย ไปเลิกกันหรือยังเลิกกันหรือยัง
ยังไม่ครบชั่วโมงอีกนิดเดียว
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งดีกว่า
โอ้ยของค่อยได้หนึ่งชั่วโมงสองนาทีแล้ว
เอาเสือ
นั่งอ่านคอมเมนต์ก่อนคุณผู้ชมนะฮะก่อนที่จะลงไลน์นะฮะ
นะเนี่ย
เออเออ
โอ้ย
อ่ะโอเคค่ะ
เพราะว่า
อย่างน้อยก็สวัสดี
เอฟ ซี
เอฟ ซี ก่อนเนาะเราก็ยังไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาไม่อนุมัติโฆษณานะ
สวัสดีค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ
อ๋อมันเกินแล้วนะของค่อยนะนั้นค่อยค่อย
คำกันนะคะ
อย่าไลฟ์นานอย่า
ลงก่อนเด้อ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ไลฟ์นานอย่าให้เกินหนึ่งชั่วโมงให้ได้ห้าสิบเก้าจุดห้าเก้ายิ่งดี
ค่อยลงก่อนเด้อ อ๋อมันหนึ่งชั่วโมงสี่นาทีแล้วนี่สามนาทีแล้วนี่
ขอบคุณนะครับ คุณอรนงค์นะฮะคุณสมควรนะครับผม
กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
คุณคุณนายเดชพลนะฮะ
ต้องกราบขออภัยนะคะที่ไม่ได้ทักทายเนาะ
คุณอุบลนะครับผม
อ่านทุกทุก
ตอนนี้ก็เป็น
คุณจิมมี่
คน
ช่วง
สวัสดี
เก่ง
เวลา
ครับผมสบายดีนะคร
มากๆเลยค่ะ
<laughs>
ขอบคุณแอดมินน้อยดูแลช่องด้วยครับผมนะ
ผู้นำนะคะสารสีเนาะ
สวัสดีนะคะ
นะคะเป็นพ่องานให้
ขอบคุณคุณเอช ดีเอสนะ
โอ้
นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูทางนั้น
พี่อนุวัฒน์นะคะ
คุณหวานตากล้านะสวัสดีนะครับ
กับทีมแม่บ้านนะคะสารสีแล้วก็แม่น้ำเที่ยงนะคะ
เสือองค์ปู่มองมาคงชื่นใจลูกหลานชื่นใจให้องค์ปู่ถูกต้องเนาะ
อ่าคุณนาคนภานะคะ คุณภาษาอังกฤษเก่งจังเลย
นะมี ทั้งเอฟ ซี นะฮะ
จ้าเก่งทุกคนเลยค่ะขอบคุณนะคะ
มีทั้ง
คุณสุวรรณ
นะชาวบ้านเนาะมีทั้งยูทูบเบอร์รอบนอกรอบในนะฮะกำลังศรัทธาแรงใจนะมาช่วยกันเนาะนะฮะ
คุณไหนดูที่มีคอมเมนต์ มีคอมเมนต์ค้างนี่ คุณนาคนภาคุณ
มีหลายท่านถามมาว่า
ขวัญทิพย์คุณ
ไม่เห็นมีไฟส่ององค์ปู่พรุ่งนี้ครับผมนะฮะ
ภารดีคุณนาคนภานะคะ คุณขวัญนะคะ
ไฟส่ององค์ปู่พรุ่งนี้มาแบบ
คุณรัตติการนะคะผู้ใหญ่
ชุดใหญ่ เต็มคาราเบลเนาะนะฮะสวยงามมากในวันพรุ่งนี้นะครับ
มานิด นิด สุดยอด นี่
ขอบคุณคุณ
นี่แหละ ผู้นำที่แท้จริงๆ ใช่ค่ะ
เปปเปอร์ครับป้ายังมามาแล้วครับผมนะป้ามาแล้ว
คุณ ละ
โอ
ครับ
คุณลำยวนนะคะ
๊ ย
คุณลำยวนนะคะ
ตับจะแตก
ขอบคุณคุณ
คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณรัตติการนะคะคุณนาคนภาคุณภาษาอังักฤษนะคะ
นะเอ็มอนะครับผมนะขอบคุณนะคร บคุณวอเตอร์บาร์นะ good มอเอ่อ
คุณสนธยานะคะ
good evening ครับผมนะคุณวิไลวันนะถ้าลุงอยู่คงจะตรวจความเรียบร้อย
ผู้นำที่นี่น่ารักมาก มากเลยพา
เชื่อไหมว่าคืนวันที่แปดคืนวันที่เก้าลุงแทบจะไม่ได้นอนนะถ้าลุงอยู่ในเอฟ
ลูกบ้านมา ช่วยงานองค์ปู่ทุกปีเลยน่ารักมาก
ซีเนาะนะ เดินดูตรงไหนจะต้องปรับต้องแก้ต้องโอ้
จ้านะคะ
คือแบบสุดยอดมากเลยนะครับ
คุณนาคนภา คุณ สนธยา คุณนาคนภานะคะ คุณ
ขอบคุณคุณวิไลวันครับ
พี่เสือ
คุณภาษา
ผมคุณเป
โอ๊ย
อังกฤษนะคะขอบคุณนะคะ
ปเปอร์นะตรงที่ตั้งบายสีไม่ปูหรอไม่ต้องครับผม
คุณภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณนะคะ
เวทีเขาจะมาถึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณนาคนภาคุณภาษาอังกฤษคุณม
นะฮะตรงขอบ อ่าขอบพรมเลยครับผมนะความกว้างนะเก้าเมตรนะ
วานีนะคะ คุณจำลองนะคะ
นับจากฉัตรสิบหกชั้นฟ้านะครับผม
ทุกคนน่ารักค่ะขอบคุณนะคะ
เวทีตั้งยาวมาเลยครับผมนะ
คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณ
ฝาก เอฟ ซี ชมคลิปย้อนหลังด้วยเนาะนะวันนี้นะฮะ
กุ้ง นครนะคะ
ลงไปแล้วเก้านะคลิปที่สิบกำลังจะลงเนาะนะฝากชมย้อนหลังให้สักหนึ่งคลิปเนาะ
คุณกุ้งนคร คุณจำลองนะคะทุกคนน่ารักค่ะนะคะขอบคุณนะคะ
นะท่านใดยังไม่เห็นคลิปไหนรอเดี๋ยวว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ
วันนี้อาจจะยุ่งงานนะมีภารกิจนู่นนี่นั่นนะ
คุณยุพานะคะคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณค่ะ
สองทุ่มครึ่ง แล้วเหรอ
อาจจะ
สองทุ่มครึ่งแล้วน้องปุ๊สู้
ยายนอมนะยายนอม
ๆ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่แล้วครับ
ตัดผมใหม่
ป้าให้ไปแต่งที่ไหนนะ
อะไรนะ หญ้าขันวอนใช่ไหม
แยกขัดมอน
เดี๋ยวไปใส่ตรงนั้นอีกหน่อยหนึ่งค่ะเดี๋ยวก็เก็บแล้ว
หรอดูสวยเลยนะคะ
จะเคลียร์แล้วตรงนั้น
คือย้ายออกจากนี้หมดเลย
คุณมยุรานะคะคุณภาษาอังกฤษคุณ
จะจะ
อืม
จะเสร็จแล้วค่ะ
จำลอง คุณมยุราจ้านะคะไม่ใช่
ครับ
คุณมยุราใช่ค่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนั้นก็เสร็จแล้ว
ก็รวมถึงฝากช่อง ฝากชมคลิป
มยุรานะคะคุณมยุรานะคะ
ไลฟ์สดย้อนหลังให้กับโอ Channel ด้วยนะ
คุณเพ็ญศรีนะคะคุณสำลีเจ้าขาวนะคะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวปุ๊ก็ไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะว่าปุ๊มาทีหลังนะคะ ปุ๊กินข้าวแล้วก็มาเนาะ
เย็บประตูนี้
นะ ทั้งสองช่องเลยนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
โอเคเอฟ ซี นะเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณคุณสมจิตนะ
ขอลงไลฟ์นะคะ ก็ฝากไปรับชมคลิปนะคะทั้งสองช่องเลยเนาะ
ถ้าอาผิดขออภัยนะตัวหนังสือไทยกระเดียด
อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
คุณเย็บ
ด้วยนะคะ แล้วก็
เชลเตอร์เนาะนะ
ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะก็
ครับ หนึ่งสองห้าสอง
วันนี้แม่ฮันนี่ก็ช่วยไลฟ์อย่างเดียวเลยไลฟ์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 เลยเนาะไม่ไม่ได้
ขอพรมแดงนะเราจะต้องรอทางพิธีต่างๆ ทางตรงนี้เสร็จก่อน
ถ่ายคลิปอะไรนะคะแล้วปุ๊อาจจะลงคลิปช้าบ้างอะไรบ้างก็ฝากไปดูด้วยนะคะ
ช่วงเช้าจะมีทาง พรมแดง
วันนี้ปุ๊ก็
ไว้ตรงนี้นะฮะครับผม
ช่วงเช้าก็ไปส่งเด็กนะคะเพราะวันนี้วันจันทร์ไปส่งเด็กแล้วก็
พรมแดงเรามีจำกัดนะแล้วก็ ใช้ไปแล้วจุดได้จุดไปนะครับ
เอ
โอเคค่รับคืนนี้ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่าน
อ ตอนสิบตอนเที่ยงก็ไปส่งของนะคะไปส่งของไปซื้อของ
ขอบคุณแอดมินน้อยดูแลช่องท่านใดที่เพิ่งมาใหม่ เดี๋ยวฝากไปชมคลิปหรือว่าไลฟ์สดย้อนหลังได้อีกทีนะครับ
บ่ายสองก็ ก็ บ่ายสามก็ไปรับเด็ก
ขอบคุณนะคร
นะคะ ก็เลย
ับสวัสดีครับผมสุขีสบายดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้ไอ้นี่เท่าไรนะคะ มีอยู่ประมาณห้าหกเจ็ดคลิปนะคะ
คุณนายราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ
ฝากไปดูให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะฝากชมคลิปย้อนหลังหนึ่งคลิป
โอเคนะคะสำหรับ ไลฟ์นี้